เนี่ยทุกคนเราก็มาทางลัดอะทางแบบลูกรังอะ อย่าขับไว้ เดี๋ยวก็ได้ลื่นลงดอแหก เนี่ยทุกคนโอ้ยตายแล้ว เสียวถนนมันจะลื่นมากอะ
เขาขับเซียนอยู่แล้วตัวอย่าพูด อ้อย
เออไร่อ้อย
ไปหาดูอ้อยไปกิน
ไม่ต้องของคนอื่น
กินได้มันกินได้คน
กองกองฟืน ไปกลับกลับกลับ
นี่แต่ก่อนมันเป็นสระน้ำแต่ก่อนยาวไปวันนี้มันทำแคบเลย
เออ
ควายควาย
โอ้ยน้องควายทุกคน เห็นอยู่ ตัวอยากขับไวได้ไหมอ่ะให้ถ่ายก่อนเลย เขาก็ปลูกอะไรกินเนาะทุกคน
ไม่ได้ปลูก อ้อยมันเป็น
ป่ายางป่ายาง อันนี้ข้าวโพดเปล่าอ่ะ
อ้อย
ข้าวโพด อ่าอ้อยเหรอ มันข้าวโพดอ่ะทุกคน อ๋อเออน่าจะอ้อยอะไร <laughs> หรือว่าจะแวะถ่ายไหมอ่ะตรงนี้
ได้
อันนี้ก็จ้องแต่จะลักอ้อยอู้ เออนั่นเป็นสวนแบบนั้นเลยอ่ะ เขาแวะถ่ายนะ นึกถึงภาพยนตร์ที่มันเอาตัวไปไหน นึกถึงภาพยนตร์ที่มันถ่ายตรงอ้อยอ่ะ แล้วมันอยู่ในแปลงอ้อยเนี่ยคือเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสองสตูดิโอเคยสปอย นะ นี่ไง ได้หลาวสองคลิปวันนี้โอ้ยตายแล้วทุกคน สวยเออแล้วนั่นมีบ้านอยู่กัน
ตัวมาดูขายให้
ฮะ อ้าวแล้วนั่นจะเอาไปทั้งลำเหรอ อืม
ต้องเอาแบบนี้ตัว
แล้วของใครอ่ะตัว แล้วเขาอนุญาตไหม อืมเลย ไปเอามาแล้ว ฉันบอกเลยนะว่าฉันไม่ถือ เอาตัว นี่ไง เปลี่ยนชุดแล้ว แล้วก็เสื้อนี้ เสื้อในตำนาน อันนั้นทางที่เรามา แล้วก็ทางนี้ก็ทางที่จะไป เขาเดินไปก่อนนะ
ไม่ต้องขี่รถเลย
เอา รถนี้อยู่อำนาจถ่ายทะเบียนได้ไหมอ่ะ เอาถ่ายเห็นแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะเห็นว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงนะ โอ้แดด ตัวแวะถ่ายตรงนี้ก่อน โอ้บรรยากาศดีนะ อืม โอ้ทางนี้ก็สวย ไป อ๋ออันนี้ทางลัดไปวัดป่าเทพนิมิตใช่ไหม และที่เรามาไหมอ่ะ
เรามาฝั่งนู้น
เออ โอ้ยหนามทุกคน
stop stop คลิปก่อน
ของใครอ่ะ
stop
เนี่ยทุกคน โอ้ยตาย มันก็มีที่ผุพังบ้างอ่ะ แล้วก็มีที่จอดรถได้อยู่นะ เนี่ย เดี๋ยวพามาดู ลักษณะ ลักษณะมันก็อยู่ได้อยู่นะ หลายปีแล้วหนำนี้นะ ทุกคนแฟนบอก อ้าวแล้วไปทางนู้นเหรอ ไปทางนู้นนะทุกคน โอ้สวยดอกหญ้า เมื่อวานที่เรามาถ่ายก็ถ่ายแถวๆนี้แหละ แต่ว่าไม่ใช่ทางนี้ ป่ายางอีกแล้ว
เมื่อวานเรามาทางนั้น
ทางนี้เหรอ
เออ
เออ ใช่ เมื่อวานเรามาทางนั้น อันนี้ก็ทางกลับของเราเมื่อวานนั่นแหละนะ ใช่ไหม เออ ใช่ ป่ายางนี้จำได้ว่าเมื่อวานเราก็ผ่านนะ เดี๋ยวออกจากซอยค่อยบันทึกนะทุกคน อันนี้ก็ถ่ายไปก่อน ตัวระวังมันลื่นทรายนะ เขาบอกแค่นี้
ไปไหนแล้วตัว
ไม่รู้เขียนว่าอะไรชื่อคลิป ผมแหม เอาประมาณนี้แหละ